วันนี้นะคะ <laughs> จะมา
ออกแบบรอยสัก
ออกแบบรอยสัก เราจะสักคู่กันจ้า
เรา
ก็คือเราอ่ะจะสัก
จะสักรูปหมา
แพนเตอร์กับพูม่า
เรากำลังจะช็อปช่างสักซึ่งเขาก็จะมาสอนเราผ่านทางออนไลน์
เราพูดจริงรูปเนี้ย
เหมือน
จะเฮ้ยเหมือน
เหมือน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้องเข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาออกแบบรอยสักกัน
ไม่ต้อง โอ๊ย โยดูดิมันแย่งซีนแล้วอ่ะ
<laughs>
วันนี้นะคะจะมา
ออกแบบรอยสัก
ออกแบบรอยสักแล้วจะมาแนะนำโครงการดีๆโครงการหนึ่งที่นับรู้สึกว่ามันเจ๋งมากก็คือเล่าก่อนว่านับอ่ะมีรอยสักถ้าใครไม่รู้นะมีหนึ่งรอยเป็นดอกไม้แล้วก็อันเนี้ย5
อืม อยู่แล้ว อืม
ปีแล้วนานแล้วนี่ตรงนี้
เออ ของจีก็มี
แล้วก็เดี๋ยวนี้ยังพูดไม่จบ
เอาอย่างเหรอ
ก็คือจะเล่าว่านับอ่ะอยากสักเพิ่ม
อืม
มานานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้สักสักทีส่วน
ใช่ คุยกันมาตลอดแหละจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ก็คือคุยมาเรื่อยๆคุยไปคุยมาเอ้าโควิดปิดหมดเลยไม่ได้สักอดส่วนจิเมื่อกี้จะพูดใช่ป่ะมี
อืม คือเป็ด เออ อ๋อจีก็มีรอยสักตรงนี้
ใครไม่รู้
จีชอบอันนี้มากจีชอบอันนี้มาก
นางมีฟลามิงโก้ งงป่ะ
น่ารักป่ะ
แววแววกรุบกรุบก็คือนั่นแหละเราคุยกันว่าเราอยากจะ
<laughs> สัก
สักเพิ่มแต่ความสักเพิ่มครั้งนี้พิเศษก็คือเราจะสักคู่กันจ้า
เออ
จับมือกันแล้วว่าเราจะไม่เลิกกันจับมือก่อนพอเลิกไม่ได้นะเว้ย
ไม่เลิกได้ดิก็เอา
เพราะว่าหมาของใครของมันใช่ปะ
เออเพราะหมาก็หมาเรา
ก็คือเราอ่ะจะสัก
จะสักรูปหมา
แพนเตอร์กับพูม่า
ใช่
ก็คือเป็นรูปที่เหมือนกันนะ
คนละสองตัวป่ะหรือคนละตัว
คนละสองตัว
อ่าโอเค
จิแพนเตอร์พูม่าแล้วก็แพนเตอร์พูม่าแบบนี้
โอเคเจอคุณมาก ใช่
แล้วเราอ่ะก็หา ref มาเยอะมากทุกคน
จริงว่าถ้าใครติดตามรอยสักอยู่บ้างเนี้ยอาจจะชอบงานที่เป็นงานเกาหลีเกาหลีคือไม่ใช่แบบภาพสมจริงอ่ะ
นับอ่ะ ใช่ไปถูกใจงานเกาหลีแล้วเห็นว่า
อืม
เห็นไหมมีคนบ่นนับอะไปถูกใจรอยสักที่เป็นเกาหลีเกาหลีแล้วมันเป็นเส้นๆใช่ป่ะตอนนี้ที่เขากำลังคิดกันที่เป็นแบบลายเส้น minimal minimal นับก็มาคุยกับจีว่าเฮ้ยจริงๆอะมันวาดเองได้นี่มันสามารถแบบเป็นลายเส้นเราได้นี่อะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือวาดไม่เป็นทุกคนแต่นับก็ไปเจอโครงการหนึ่งที่บอกว่าเจ๋งมากๆนะคะก็คือด้วยความที่นับเป็นลูกบ้าน AP เนี่ยเขามีโครงการที่ชื่อว่า Neighbor Service เพื่อนบ้านเพื่อคุณ
เพื่อคุณใช่
คือมันเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ลูกบ้าน AP แล้วก็ทุกๆคนเลยนะที่สามารถเข้ามาช็อปความถนัดจากเพื่อนบ้านได้
อืม อืมใช่ใช่
คือนับอะแค่มองว่าตอนนี้พอมาเป็นช่วงโควิดอะเราอะจะออกไปทำอะไรก็ยากอันนี้ก็เลยตอบโจทย์นับมากอย่างเช่นตอนนี้ที่นับแบบ
เออ อยากสักอืม
อยากสักแต่เราแบบอยากวาดรอยสักเองแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงอะไรเงี้ย
คือเอาง่ายว่าเราออกไปเรียนข้างนอกไม่ได้แล้วกันเออดังนั้นไอ้แพลตฟอร์มเนี้ยมันมาช่วยในเรื่องของการที่ให้แต่ละคนมาแชร์ความสามารถของตัวเองอย่างวันเนี้ยเรากำลังจะช็อปช่างสัก
อืม ช่างสักมีช่างสัก
เออ ใช่ซึ่งเขาก็จะมาสอนเราผ่านทางออนไลน์แบบโดยที่ไม่ต้องเจอหน้ากันสอนว่าเฮ้ยออกแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจีเข้าไปดูแพลตฟอร์มนี้มาอีกมันมีแบบรับดูแลหมาสมมติเราไปต่างเราแบบออกไปข้างนอกเนี่ยเราไปฝากหมาได้
อืม อืม ใช่ เราก็ช็อปความถนัดนี้
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ความถนัดที่ทุกคนมี
เออใช่ใช่หรือ
สอนร้องเพลง
สอนร้องเพลงสอนทำอาหาร
มีอะไรอีก อืม
สอนเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็มี
เออ นั่นแหละทุกคนนับอะแค่มองว่าความถนัดเล็กๆน้อยๆที่แต่ละคนมีอะมันมีไม่เหมือนกันเนาะแต่ละบ้านมีไม่เหมือนกัน
เออ อืม ใช่ใช่
ทุกคนน่ะสามารถมาช็อปมาแชร์ ใครมีไอเดียเข้ามาเป็นผู้แชร์
อืม
ใครที่ต้องการก็เข้ามาเป็นคนช็อป
ก็ซื้อ อืมอืม
แบบเนี้ย
อย่างเราเนี่ยเราอาจจะเข้าไปในมุมมองว่าเราจะสอน
ไม่มี ไม่มี
ครั้งครั้งครั้ง
มีไหมมีไหมเคยคิด
เราจะสอน
เราจะสอน แต่งบ้าน
เออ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 
นับอาจจะ
เฮ้ยในนั้นมีในนั้นมีในนั้นมีสอนแต่งบ้าน
มาแบบว่าเป็นมาช่วยพูดช่วยคุยแบบว่าเอ้ยแบบไหนดีกว่าวางตรงนี้ดีไหมคะ
เออเออใช่
เอาโทนสีนี้ดีไหมคะเออ
เออเออใช่ใช่ ซึ่งจีอะมองว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่ดีเป็นการสร้างรายได้แบบเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาแต่ว่าจิ๋วรู้สึกมันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดี
การสร้าง
มันเป็น community ที่ดีเออใช้คำนี้ดีกว่า
ซึ่งมันเป็นแนวคิดเศรษฐกิจแบบใหม่นะคะทุกคน
อืม
มันเป็น next door economy นะคะก็คือเป็นระบบเศรษฐกิจจุนเจือที่เหมือนให้เรา
อืม อืม สร้างรายได้หมุนเวียนในสังคม
มันจะเกิดรายได้ที่แบบหมุนเวียนกันเล็กๆน้อยๆ
อืม
ซึ่งตอนนี้นับก็คิดว่าแบบมันตอบโจทย์ตอนนี้มากๆเลย
มากมากมากใช่ใช่
อันนี้นับก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วย เดี๋ยวนับจะพาไปดูนะคะ ว่าในแพลตฟอร์มอ่ะมันช็อปยังไงแชร์ยังไงโอเค
เออเออ เฮ้ยอันนี้ถ้าใครแบบอยากให้นับเข้าไปเป็นผู้แต่งบ้านก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ไม่ได้ไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวพาไปดูไอ้หน้าจอว่าไอ้แพลตฟอร์มเนี้ยในเว็บไซต์เนี้ยมันเป็นยังไงนะครับ
โอเค
เนี่ยเราสามารถเลือกโครงการได้ เราจะเอาของโครงการไหนของคนไหนคนไหนอะไรเผื่ออยู่โครงการเดียวกับเราอะไรเงี้ย และนี่ก็เป็น category ต่างๆ บ้านและสวนดนตรีอาหารเครื่องดื่มสัตว์เลี้ยง blah blah blah
ก็จะบอกเลยว่าที่ที่รับตัดผมอยู่โครงการอะไร ถ้าเราอยู่โครงการเดียวกันสามารถให้พี่เขามาตัดผมที่บ้านให้ได้นะเลย
ดูแลปลาก็ไหม
มีดูแลปลา
เออน่ารักมากเลย ช่างก๊อฟออกแบบรอยสัก
ช็อปเลย
แบบความประเมิน โอ้เขามีแบบประเมินความเสี่ยงด้วยนะ ยืนยันการช็อป คุณจะได้รับผ่านทาง SMS และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้
สวัสดีค่ะ พี่ record ไว้ยัง
ครับคุณจีสวัสดีครับ
ได้แล้วสวัสดีครับ
โอเค
พร้อมแล้วฮะ
และนี่ก็คือคุณก๊อฟนะคะ เป็นช่างสัก พี่ก๊อฟนับเรียกพี่ก๊อฟแล้วกันเนาะ นับอะกับจีอะมีหมา2ตัวพี่ก๊อฟแล้วนับอะรักมันแบบลูกเลยแล้วทีเนี้ยเราเลยอยากสักเขา2คนอยู่บนตัว
อืม <laughs> อืม
ซึ่งจีกับนับอยากสักเป็นลายเดียวกันเหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ว่าเราอะอยากได้เป็นลายเส้น คือนับอะกำลังไปชอบแบบงานแบบมินิมอลที่เป็นแบบเส้นเส้นใจหนึ่งก็ชอบที่มันเป็นสีสีด้วยอะขาวน้ำตาล อย่างหมานะมันเป็นไอตัวเนี้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ มันเป็นหมาเขาเป็นขาวน้ำตาลทีเนี้ยนับเลยอยากรู้ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันสักเป็นสีหรือเป็นเส้นที่เป็นลายเส้นมินิมอลมินิมอลมันจะ work กว่ากันคะ
อ่า realistic ประมาณกึ่ง realistic อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเงี้ยอย่างเงี้ยนับควรสักเป็นสีหรือเป็นเส้นดีอะ
อยากถ้าอย่างนี้เหรอครับถ้าเกิดแบบอยากให้มันอยู่แบบนานเลยผมแนะนำให้เป็นมินิมอลเป็นดำน่ารักน่ารักก็พอแล้ว
เป็นเส้นดำเนาะเกาหลีเกาหลีนะพี่ก๊อฟเนาะ
อืม
ก็ทำได้ตามที่เราชอบเลยเพราะว่าอยากให้ทำตามที่
ใช่เพราะรอยสักมันอยู่นานเนาะ
อยู่ตลอดชีวิต
อยู่ตลอด
ใช่มันไม่ได้อยู่ที่ตัวผมนะ
อืม
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่ตัวช่างแต่มันอยู่ที่ตัวลูกค้า
อืม
ครับ
ผมจะเป็นคนที่ตามใจลูกค้าทำตามลูกค้าสั่งแล้วก็ผมจะไม่ค่อยออกความคิดเท่าไหร่เพราะว่าผมเคยออกแบบแล้วเสร็จแล้วเขาไม่ชอบอะเสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่หนูไม่อยากได้แล้ว
อื
อืม
ม
หนูอยากลบมันลบประจำเลยไอ้พวกที่สักชื่อแฟนพวกที่สักชื่อแฟน
<laughs>
ชื่อแฟนที่แล้วก็อย่างนี้ที่แบบเป็นรูป
เออเออ เออใช่ใช่ใช่
เออชอบนะ feeling นี้
อย่างเงี้ยแหละประมาณนี้ทีเนี้ยพี่ก๊อฟแล้วถ้านับอยากได้เป็นลายเส้นตัวเองที่สามารถแบบสักแล้วก็เวลาคนอื่นถามแล้วเราก็บอกว่า
เราวาดเอง
เฮ้ยวาดเองอย่างเงี้ย
เป็น
มันทำได้ป่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็เอาแมวมาแล้วก็ให้พี่ออกแบบอย่างเงี้ย
เฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยน่ารักอะพี่ก๊อฟ
<laughs> เออชอบ feel นี้เหมือนกัน
เราชอบแบบเนี้ยจริงๆอย่างเงี้ยพูม่าก็ได้อยู่เนาะได้งั้นพี่ก๊อฟสอนนับกับจิหน่อยค่ะในการที่จะวาดรอยสักด้วยตัวเองมันต้องทำยังไงอะ
ได้แต่ว่า หารู
รูปที่อยากได้ใช่ไหม
ปไม่ได้เจอ
พี่ก๊อฟนับสามารถเอารูปที่นับอยากทำมาวาดทับได้เลยใช่ปะ
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวนับลองดู
งั้นแป๊บหนึ่งนะครับ
3 weeks later.
โอเคพี่ก๊อฟเรามาเริ่มลองดูเลยนะว่าตื่นเต้นนับอยากลองวาดเอง
ใช้โปรแกรมอะไรอ่ะ
Sketchbook ป่ะครับ
ของผมใช้ Autodesk Sketchbook
เออ Sketchbook โอเคใช่ใช่
Sketchbook เหรอจิเราเข้า Sketchbook ใช่ไหม
ใช่ใช่
เปลี่ยนจากช่างสักเป็นคุณครูค่ะ
แล้วเราก็เข้าไปเนี่ย จริงๆก็สอนตัดด้วยนะ
อ๋อเหรอเอาวาดรูปก่อนนะอยากได้รูปพูม่าแล้ว
ส่งรูปมาให้ผมได้ไหม
ได้
ได้เลยครับ
ไอ้เจ้าสีน้ำตาลขาวไอ้ตัวเล็กไอ้จิ๋ว
เอาตัวเล็กก่อนใช่ไหม
ใช่ตัวเล็กก่อน
ครับ
แล้วก็กดไปในช่องเล็กๆเนี่ย
กดไปที่รูป
ช่องเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็เลื่อนปรับระดับให้มัน
อ่า
โอ
opacity
ปรับล้งเนี่ยเราก็เขียนอย่างเงี้ยเขียนจมูกอะไรเงี้ยเขียนปาก
วาดไปเลยวาดทับไปเลยใช่ไหม
ไหนลองดิลอง
คลิกที่รูปนี้ให้มันแบบปุ๊บไปเลยปุ๊บมันจะ
ค่ะ โอ้ เข้าใจ
โอเคโอเค โอเคโอเค
ไอ้ขอบนะว่าจมูกยังไม่กลมเลยอะ
<laughs>
คือว่าจมูกมา10 รอบแล้วอะ
เนี่ยค่อยๆทำ
ได้ได้ครับ
อืมอ่ะโอเคจีลองจีลอง
ก็ <laughs> ใกล้เคียงใกล้เคียงโอ้โหใกล้เคียงโอ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่เห็น
เออนั่นแหละ ได้แล้วน่ารักแล้ว
<laughs> แล้วอย่างเงี้ยเวลาที่พอเอาไปสักอะค่ะเราก็คือเอารูปเนี้ยไปให้ช่างเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ที่ขอวาด panther นะว่า
ได้สิวะแพนเตอร์นะคุยกับพี่กอฟ
อายุคุยพี่ก๊อฟไปก่อน
นี่พี่กอฟคือสอนอาชีพช่างสักแล้วนะไม่ได้สอนวาดอย่างเดียวคือสอนนับทั้งหมด
ไม่ก็ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอวาด panther ก่อน
<laughs> ดีอ่ะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูอ่ะลองเอาออกสิแล้วโชว์คุณครูกรอก
พี่ไม่ชอบให้เรียกครู
ทำไมอ่ะได้ได้ไม่เรียก
พี่ชอบให้เรียกเฮียชอบให้เรียกเฮีย
ไม่เรียก เฮียเฮียได้เฮียกอฟนี่เฮียกอฟ
แต่อย่าเรียกเฮียนะ
อ่ะจีว่าก็ได้อยู่
อ่าโชว์เฮียเขาหน่อย
<laughs> นี่คือ panther
คือถามว่าวาดได้ไหมวาดได้
เออเนี่ย
แต่นี่คือลายเส้นจริงอะ
แต่คงไม่เอาไปสักจริงแบบเนี้ย
ถ้าเป็นลายมือเราเองมันจะเป็น signature มากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆอันนี้คือ signature ที่ถูกต้อง
ใช่ใช่ ใช่ นับก็อยากได้แบบนี้แหละ จริงๆวันนี้ได้แลกเปลี่ยนอะไรเยอะมากเลยอะ
ได้รูป
สนุกขอบคุณมากนะคะสนุกมากเลยพี่ก๊อฟตลกนี่หว่า
เดี๋ยวไว้ไปหา
ตอนนี้กำลังหัดทำ YouTube อยู่เหมือนกันแต่ว่าแบบเราทำคอนเทนต์ไม่เป็นอ่ะเนอะเราไม่มีแบบอย่างเงี้ยแบบถ้าเกิดตอบโต้มันจะตลกใช่ป่ะ
<laughs> ใช่เข้าใจครับ
<laughs> พูดคนเดียวคือจุดที่ยากที่สุดถ้าพี่ก๊อฟอยากทำอ่ะลองตั้งกล้องแล้วก็อัดอัดอัดพูดไปเรื่อยๆพูดไปคนเดียวอ่ะรอบนี้พูดแล้วพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไรรอบหน้าพรุ่งนี้เอาใหม่มันก็งงเหมือนกันว่าจะพูดอะไรอะไรเงี้ยนะก็เลย
อืม เอาใหม่ จริงๆผมว่าคลิปแรกที่พี่ก๊อฟทำได้อะคือสอนใช้โปรแกรมเนี้ย
เออจริงๆคลิปเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะ
พี่ก๊อฟลองทำดูดิ
คอนเทนต์เนี้ยลองแบบ
สอนใช้ sketchbook เนี่ย
ลองแบบช่วงโควิดว่างๆใครอยากแบบเตรียมรอยสักไปสักเองแบบใช้ลายเส้นตัวเองเนี่ยลองใช้สอนใช้ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม ผมว่า work
เหมือนที่สอนนับอะง่ายมากเลย
ยังไม่เคยพูด กับตัวเองไง
<laughs>
<laughs> ลองส่องกระจกแล้วพูดดู
ไม่มีใครเคยทำ
ลองคุยกับตัวเองในกระจกดูว่างๆอะ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะคะพี่กอฟวันนี้สนุกมากแล้วเดี๋ยวนับจะไปนั่งฝึกวาดสวัสดีครั
ได้เลย ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ สวัสดีคร
บ
บ
ตลกมากทุกคน
จบแล้ว
คือเฮียก๊อฟนะคะตลกมากคือเมื่อกี้1
อืม
ชั่วโมงอะผ่านไปไวมากแล้วนับนั่งขำอย่างเดียวเลยแล้วล่าสุดคือสนิทกันแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
พี่กอล์ฟอ่ะเขาเฮียกอล์ฟพี่กอล์ฟแล้วกันพี่กอล์ฟอ่ะเขา
เฮียกอล์ฟเฮียกอล์ฟ ก็เลยทำ YouTube
กำลังจะทำ YouTube แล้วเขาก็เลยปรึกษาเราแล้วเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเขาแบบมีคำถามอะไรสามารถไลน์มาถามจีได้ไหมแล้วบอกว่าได้เลยไลน์มาได้เลยเหมือนเราอ่ะ
อืม ใช่ใช่ ซึ่งแลกไลน์กับซึ่งแลกไลน์พี่กอล์ฟไปแล้ว
เราอ่ะได้เหมือนได้เพื่อนอีกคนนึงที่เหมือนแบบมาแชร์ความถนัดกันนับก็เลยมองว่าเฮ้ยสิ่งเล็กๆสิ่งเนี้ยที่แบบต่างคนต่างถนัดกันคนละเรื่องแล้วพอเอามาแชร์กันมันกลายเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเพราะอย่างเราอ่ะถ้าเราไม่มีพี่กอล์ฟอ่ะเราจะไม่ได้รูปนี้มาทุกคน
ใช่ อืม อืม ใช่ อืม เรา เออ
คือนับพูดจริงรูปเนี้ย
เหมือน
จะเฮ้ยเหมือน
เหมือน
อ่ะ pop up ให้ดูก่อน
เออ
เฮ้ยมันได้ว่ะมันเป็นลายเส้นแต่ว่าเดี๋ยวนับจะไปฝึกก่อนแล้วนับบอกเลยว่านับจะเอาความสามารถที่พี่ก๊อฟส่งมาให้เนี่ยจะเอาไปฝึกฝนวาดก่อนแล้วนับจะเอาไปสักจริงๆ
เหมือนกูมาก เออ จีว่าน้ำไม่ต้องฝึกเยอะ
<laughs> จีต้องฝึกเยอะ
แต่จีเนี่ย คือรูปแพนเตอร์ไม่คือไม่ได้เลยไม่รู้ว่าเพราะมันหน้ามันไม่ชัดเลยมันดำ
เฮ้ยแต่มันเป็น ไอเดียที่ดีมากเดี๋ยวนับจะไปสักหน้าพูม่าด้วยฝีมือตัวเองจริงๆนะคะสิ่งที่นับจะแชร์วันนี้นับรู้สึกว่ามันสามารถเอาความสามารถเล็กๆน้อยๆที่มันยิ่งใหญ่สำหรับคนอื่นอะมาสร้างเป็นรายได้ให้กับ community อะไร
ใช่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  อืม ใช่ใช่
community หนึ่งที่มันแบบแลกเปลี่ยนกันจุนเจือกันหมุนเวียนรายได้กันไปเรานับมองว่าในสถานการณ์ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไร
อืม ใช่ใช่ใช่ ดังนั้นเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมากสำหรับเรา
เป็นสิ่งที่สำคัญมากก็ลองดูนะคะใครที่อยากจะไปช็อปหรือไปแชร์สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.apneighborservice.com ก็คือคอมเมนต์มาก่อนก็ได้นับอยากรู้เหมือนกันว่ามีใครที่แบบมีความสามารถอะไรที่อยากแชร์เผื่อเราจะช็อปแล้วถ้าใครพร้อมแล้วนะคะก็คือสามารถลองเข้าไปสมัครดูได้เพราะว่าอันเนี้ยก็คือใครอยากจะเข้าไปช็อปอะได้ทุกคนเลยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นลูกบ้าน
ใช่ใช่ใช่ อืม neighborservice.com อืม เผื่อเราจะชอบเผื่อเราจะชอบ อืม เข้าไปแชร์ได้
AP อย่างเดียวนะคะก็คือเข้าไปดูได้เลยนะคะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ใช่ใช่ บายบายแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ ให้ด้วย
ครับ
จะได้ไปช็อปนะทุกคน